สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูนกนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยในเรื่องสระอา เด็กๆรู้จักสระอากันหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้จักเรามาทำความรู้จักกับสระอากันเลย สระอาเป็นสระเสียงยาว อ้าวทำไมถึงเสียงยาวนะ ใช่แล้วเด็กๆลองออกเสียงสิคะ สระอา สระอา เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่าปลา เด็กๆเห็นคำว่าปลาไหมคะ ปออาปา ปอปลาเป็นพยัญชนะต้น สระอาจะตามมาด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไป ถ้าเกิดมีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระอา ไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่นคำว่าปลา คำว่าปลานี้เป็นสัตว์นะคะ ปอ ลอ อา ปลา เห็นไหมคะ มีพยัญชนะต้นสองตัว เราจะเขียนสระอา อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระอากันนะคะ วิธีการเขียนสระอา ให้เขียนจากด้านบน ลงมาสู่ด้านล่างตามภาพนี้เลย เราจะเขียนสระอา โดยการลากจากด้านบน ลงมาสู่ด้านล่าง เอาละค่ะ เราได้รู้จักสระอากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าสระอาเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว เราจะเขียนสระอาไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง และวิธีการเขียนสระอา เราจะเขียนจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง และในวันนี้ครูนกก็มีแบบฝึกหัดให้กับเด็กๆได้ทำเป็นการบ้านนะคะ โดยการที่เด็กๆจะฟังเรื่องจากคุณครูนก และนำไปตอบคำถามในเล่มแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ และนิทานที่เกี่ยวกับสระอาในวันนี้ก็คือเรื่องบ้านตากับยาย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ยายกับตามีบ้านอยู่ชายป่าใกล้ทุ่งนา เวลาปิดภาคเรียน พ่อแม่จะพาฉันและน้องไปอยู่กับยายตา ยายตาเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว มันชื่อขาว มันแสนรู้มาก ตอนเช้าฉันและน้องช่วยยายตาให้อาหารไก่ ทุกวันยายและตาสานตะกร้า กระบุง กระจาดไว้ใช้และนำไปขาย เวลาบ่ายเมื่อตาว่างจะสอนเราสานทางมะพร้าว เป็นรูปปลา รูปดาบ บางวันก็สอนให้ทำว่าว ก่อนนอนเราจะได้ฟังนิทานจากยาย แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุข เรามาลองฟังนิทานเรื่องนี้อีกครั้งนะคะ นิทานเรื่องบ้านตากับยาย ยายกับตามีบ้านอยู่ชายป่าใกล้ทุ่งนา เวลาปิดภาคเรียน พ่อแม่จะพาฉันและน้องไปอยู่กับยายตา ยายตาเลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว มันชื่อขาว มันแสนรู้มาก ตอนเช้าฉันและน้องช่วยยายตาให้อาหารไก่ ทุกวันยายและตาสานตะกร้า กระบุง กระจาด ไว้ใช้และนำไปขาย เวลาบ่ายเมื่อตาว่างจะสอนเราสานทางมะพร้าว เป็นรูปปลา รูปดาบ บางวันก็สอนให้ทำว่าว ก่อนนอนเราจะได้ฟังนิทานจากยาย แล้วก็หลับไปอย่างมีความสุข ก็จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องบ้านตากับยาย ถ้าเด็กๆฟังนิทานจากคุณครูแล้ว เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าตาแบบนี้ และเปิดไปหน้าที่ 14 และลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทัน เด็กๆสามารถกลับมาดูวิดีโอคลิปที่คุณครูนกอ่านให้ฟังใหม่ และเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เด็กๆสามารถฝึกหัดอ่านนิทานสระอาจากวิดีโอคลิปนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนกก็ลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูนกสั่งนะคะ และเดี๋ยวคุณครูนกจะเอาภาพไปโพสต์ไว้ในโน้ต เด็กๆส่งการบ้านใต้โน้ตได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ